สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็จะมา reaction เพลงนะครับ หลังจากที่คุณหนึ่งเคย reaction เพลงนะของเขาเรียกว่าในช่องของ ดี เจ Dimmer นะครับ ในชื่อเพลง อ่าที่ ที่คุณหนึ่งเคย reaction ไปนะครับนะเขาเรียกว่าเพลงอะไรนะฝาก อ่าฝากคนที่รักให้เขาดูแลนะครับ วันนี้คุณหนึ่งอยากจะมา reaction เพลงนะของ ช่องนะ MNJ TV นะของเนมนะครับของเนม นะเดี๋ยวก็เรามามามาลองฟังกับคุณหนึ่งด้วยกัน นะลิ้นพันเลยนะครับ นะวันนี้คุณหนึ่งก็เปิดเทอมวันแรกนะครับนะวันนี้มาอัดนะครับ อาจจะลงอีกวันพรุ่งนี้นะครับ ก็วันนี้เลยตั้งใจมา reaction เพลงนี้นะครับของ MNJ TV ในช่องนี้นะครับ ชื่อว่าเฟยด้านะครับ เพลงนี้นะครับ นะเพลงเฟยด้านะครับ ผมว่าน่าจะ น่าจะเพราะมากๆนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเคยเห็น ร้องเพลงที่ ในช่องของ ดี เจ ดิมเมอร์นะครับแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเรามาลอง reaction เต็มๆเพลงของเพลงนี้เลยนะครับเฟยด้านะครับมามาให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไป reaction เพลงนี้เลยละกันนะครับ ผมว่าน่าจะ น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อะนะครับ โอเค เราไปฟังมาพร้อมกันนะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยออกตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายนนะครับ ก็วันนี้ที่คุณหนึ่งอัดวันที่ สิบสี่ นะครับ ก็ผ่านมา เก้า วันแล้วนะครับ นะก็ มาฟังพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับนะเพลงนี้โอ้ สองล้านเจ็ดแสนกว่าวิวเลยนะครับนะวันนี้คุณหนึ่งอัดนะครับ พร้อมเราไปฟังกันเลยนะครับ เพลงนี้ ของ เนมนะครับในช่อง MNJ TV นะเพลงชื่อว่า เฟยด้านะครับ พร้อมไป สองพันสองร้อยสามสิบ อืม
ได้มองแววตาก็รู้ว่าเธอน่ารัก
อืม
Kiss me for you แต่อย่าน่ารักเกินไปได้ไหม เพียงแค่เธอยิ้มโลกก็สดใส
รู้สึกว่าเป็นแฟนของเนมเลยหรือเปล่าเนี่ย
ได้มองแววตาก็รู้ว่าเธอน่ารัก
เออ
Kiss me for you ฉันจะไม่ทิ้งจะไม่ไปไหน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ๋อมีลูกแล้วเหรอ
จะคอยดูแลให้เธอสบายเธอช่างน่ารักทั้งตอนนอนและตอนตื่นเหมือนกับดวงดาวคอยสะท้อนในกลางคืนมองที่ดวงตาเธอตรงนั้นทำให้รับฝันพอเธอมันช่างน่าหลงไหล
โอ้โห โอ้โห
ไม่มีสักทางเลยใช่ไหม ที่ทำให้ฉั ได้เข้าใจ ว่าทำไมเธอน่ารักเหลือเกินโอ้ ได้มองแววตาก็รู้ว่าเธอน่ารัก
อื ม ทรงผมนี่เท่มากเลยนะ เป็นเอกลักษณ์ของคนนี้เลยนะฮะ
แต่อย่าน่ารักเกินไปได้ไหม
นะของเนมนะครับ
เพียงแค่เธอยิ้มโลกก็สดใส ได้มองแววตาก็รู้ว่าเธอน่ารัก Kiss me for you ฉันจะไม่ทิ้งจะไม่ไปไหน
เอ้ ย โอ้โห
จะคอยดูแลให้เธอสบายและอีกไม่นานฉันจะพาดู
พี่เสือมาแล้วก็มาเล่น เอ็ม วีนะเนี่ย
movie คอยดูแลเธอตอนเธอนอนเหมือนทุกทีจะไม่ให้เธอนั้นโลเล
เอ๋พี่เสือโหดโหด
คอยอยู่ตรงนี้จะกอดเธอไปนานๆเธอน่ารักและช่างน่ากอดมองที่ตาเธอสวยอย่าบอกใครโอ้ฉันไม่เคยทนไหว
อือหือ คาสเดย์ยังใส่ ผ้าแมทอยู่แต่หน้ากากของ
จูบสักทีจะได้ได้มองแววตาก็รู้ว่าเธอน่ารัก
ของ นี่นะ
Kiss me for you แต่อย่าน่ารักเกินไปได้ไหม
เออ
เพียงแค่เธอยิ้มโลกก็สดใส ได้
ไอ
มองแววตาก็รู้ว่าเธอน่ารัก
้
Kiss me for you ฉันจะไม่ทิ้งจะไม่ไปไหน
อ่ะพี่เสือโหดพี่เสือโหด
เธอสบายได้มองแววตาก็รู้ว่าเธอน่ารัก Kiss me for you แต่อย่าน่ารักเกินไปได้ไหม
เอ้ยเกเดเมอร์ก็มา
เพียงแค่เธอยิ้มโลกก็สดใส
โอ้ยหนีเลยนะ
มองแววตาก็รู้ว่าเธอน่ารัก Kiss me for you ฉันจะไม่ทิ้งจะไม่ไปไหน
อืม โอ้โห
จะคอยดูแล
นี
ให้เธอส่บาย
อื้อหือ หนึ่งเดือนผ่านไป เออ
แววตาก็รู้ว่าเธอน่ารัก Kiss me for you ฉันจะไม่ทิ้งจะไม่ไปไหน จะคอยดูแลให้เธอสบาย
อ่าฮะ เฟยด้านะครับเพลงนี้นะครับ นะแต่ง ให้กับน้องเฟยด้านะน่าจะเป็นลูกสาวนะของ ของเนมนะครับเนม อืม คุณหนึ่งเคยติดตาม ตอนแรกๆแล้วนะครับ เนื้อหาเนื้อเพื่อ เฟยด้านะครับให้กับลูกสาวนะครับ นะคุณหนึ่งได้มีโอกาสได้ติดตามตอนต้นๆแล้วนะสอง เรียกว่า คู่รักของของเนมนั่นแหละนะครับกับแฟนนะฮะในช่วงเมื่อก่อนที่ขอขอแต่งงานกันอะนะฮะ ขอแต่งงานแล้วก็แฟนอาจจะ บอกแก้ว่าไม่พร้อมอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับแล้วก็ มาอีกอีกครั้งหนึ่งก็ อ่านึกเหมือนจะเลิกกันนะแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับหรือว่าเห็นเป็นการแกล้งนะ ที่คนหนึ่งเคยติดตามในช่วงนั้นนะครับแล้วก็วันที่แต่งงานก็ เต็มที่เลย นะครับยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลยนะครับโดยพี่เสือมาแล้วเนี่ย นะครับ มามาถ่ายด้วยนะนะครับแต่คนหนึ่งก็ เพิ่งมาเห็น เนมในช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งคือในช่วง นะ reaction เพลงนั่นแหละนะครับในช่วงนั้นเนี่ยคนหนึ่งเคยติดตามกันหลายๆคนเนาะ นะครับ พี่เสือมาแล้วเนมดีเจเดมดิมเมอร์ต่างๆนะครับ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยคนหนึ่งมา reaction เพลงไม่คิดไม่ฝันว่า อ่าเนมเนี่ย จะทำเพลงนะครับกับยูทูบเบอร์ที่ใกล้ๆกันนะครับเช่นที่บอกว่าแก๊สพี่เสือมาแล้ว ดีเจ ดิมเมอร์ต่างๆนะครับนะซึ่งกลุ่มเนี้ยก็จะเขาเรียกว่า collab กันนะครับเป็น เหมือนกับเป็นพี่น้องกันเลยนะครับ นะเพลงนี้นะเดี๋ยวคนหนึ่งอ่านให้ฟังก่อนนะครับ ให้กับน้องเฟด้าลูกนะครับ เนื้อเพลงถึงจะไม่มีท่อน ที่ร้องว่าเฟด้าแต่รวมแล้วรวมแล้วนะฮะรวมทั้งเพลงคือ ให้กับลูกสาวเลยนะฮะ คือน้องเฟด้าคนนี้นะครับนี่น่ารักมากเลยนะเป็นคุณพ่อที่ ช่างคิดนะออกแบบเพลงนะครับให้กับลูกสาวนะครับ นะโอเคนะฮะวันนี้ก็ reaction เพลงของเนมละนะครับ นะใครอยากให้คนหนึ่ง reaction เพลงไหนก็แนะนำเพลงเข้ามาแล้วกันนะครับ หลังๆนี้มีทุกคนมาแนะนำเพลงเยอะมากเลยนะครับนะโดยเฉพาะโอ้โหเยอะมากมีสลันบ้างมีใครหลายๆคนนะครับ นะแต่บางเพลงเนี่ยเห็นหลายๆคน คนหนึ่งอยาก reaction แบบเพลงที่ มี เอ็ม วี ด้วยนะจะได้ดูความ เขาเรียกว่าความสนุกสนานในเนื้อเพลงตรงนั้น เอ็ม วี ตรงนั้นนะครับ ถ้าใครอยากให้คนหนึ่ง reaction เพลงไหนก็แนะนำเพลงเข้ามา ไม่ว่าเพลงไทยแรปเปอร์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ ไปให้เพื่อนบ้านเรากัมพูชาเวียดนามหรือ อ่าลาวสปป.ลาวต่างๆพม่าก็ได้ ได้หมดเลยนะครับก็ แนะนำเพลงเข้ามาแล้วกันนะครับ โอเควันนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับแล้วเราเจอกัน reaction ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมขอมาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ